พี่ปัญญาครับมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะใช้โอกาสแล้งร้อนแบบนี้ให้ความรู้กับสังคมด้วยนะครับเพื่อให้คนในชาติคนในสังคมเราได้เข้าใจคำว่าป่าเปียกกันไฟ
ครับ
อยากให้ พี่ปัญญาเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมในหลวงรัชกาลที่ 9 ประทานหลักการง่ายๆนะครับถ้าเห็นภาพแล้วนี่จะชอบมากหลักการสร้างป่าเปียกกันไฟ
คือพูดง่ายๆว่าแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เนี่ยพี่หมีก็รู้อยู่พระองค์เนี่ยพยายามจะใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เกิดให้ใช้ประโยชน์สูงสุดจากทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่
ครับ
งั้นทฤษฎีป่าเปียกป้องกันไฟหรือภาษาอังกฤษใช้เรียกชื่อว่า Wet Fire Break เนี่ย
ครับ
มันเป็นแนวพระดำริของในหลวงรัชกาลที่ 9 เกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีพัฒนาป่าไม้โดยใช้ทรัพยากรน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด ครับ
ครับ
ก็มีทั้งหมด
อ๋อ
6 วิธีวิธีที่ 1 ก็คือ ให้ปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่าง
อ่า
ตามแนวคลองน้ำเพราะว่าในหลวงรับสั่งบอกว่า
ครับ
เพราะว่าถ้าเราปลูกป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างเนี่ยถ้าริมคลองน้ำที่มีอยู่เนี่ย มันมีต้นไม้ปกคลุมเนี่ยหนึ่งเนี่ยรากต้นไม้มันจะเก็บน้ำทำให้มีน้ำในคลองตลอดทั้งปี
ครับ
สองก็คือ ต้นไม้มันจะให้ร่มเงาป้องกันแสงแดด ป้องกันการระเหยของน้ำ
ครับ
ทีนี้ทำไมต้องเป็นป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างเพราะว่า ในหลวงบอกว่าป่า 3 อย่างประโยชน์ 4 อย่างเนี่ยประโยชน์อย่างที่ 1 ก็คือปลูกป่าพออยู่เพราะว่าราษฎรเนี่ย ไปตัดไม้ทำลายป่ามาสร้างบ้านทำเครื่องเรือนก็ให้ปลูกป่าพออยู่เป็นไม้ที่มาทำเครื่องเรือนเช่นยางนาตะเคียนทองชิงชัน
อ่า ครับ
ทีนี้ป่าอย่างที่สองป่า พอกินถ้าเป็นสาเหตุที่ราษฎรเนี่ยไม่มีเงินก็รับจ้างในทุนตัดป่าในหลวงบอกว่าให้ปลูกป่าพอกินเขาจะได้มีผลไม้มีพืชผักที่กินได้
ครับ
แล้วก็จะมีเหลือเอาไปขายมีรายได้ไม่ต้องไปรับจ้างตัดป่า
อืม
ป่าอย่างที่สามป่าพอใช้ก็คือราษฎรก็ไปตัดป่ามาทำถ่านทำฟืน
ครับ
ก็ให้ปลูกป่าโตเร็วเช่นไม้ไผ่พวกนี้ครับเอามาทำถ่านทำฟืนก็ต้องไปตัดป่ามาใช้
อืม ครับ
ประโยชน์อย่างที่สี่มาเองคือใบไม้ร่วงมาก็มันจะห่มดินทำให้ดินมีความชุ่มชื้น
อืม
แล้วก็ ต้นไม้รากต้นไม้ซับน้ำเก็บน้ำไว้แต่เก็บน้ำไว้ใช้ใต้ดินก็เรียกว่า ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง
ครับ
แล้วก็ปลูกตลอดแนวคลองน้ำอย่างที่ผมบอกก็คือรากไม้เนี่ยมันจะเก็บน้ำทำให้มีน้ำอยู่ในคลองตลอดทั้งปี แล้วก็ ไอ้ร่มไม้ของป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างป้องกันไอ้การระเหยของแสงแดดครับอันนี้เป็นแนวคิดอย่างที่หนึ่งเรียกว่าป่าเปียกป้องกันไฟ
ป่าเปียกป้องกันไฟ อืม
ครับอย่างที่สองก็คือ ใช้คลองชลประทานหรือน้ำฝนเนี่ยเช่นฤดูแล้งเนี่ยถ้าอยู่ติดคลองชลประทานเนี่ยแนวป่าเนี่ยอยู่ติดคลองชลประทาน
อ่า
ก็ทำเป็นขุดเป็นคลองเล็กๆนะครับใช้จอบใช้เสียมขุดก็ได้
ครับ
ฤดูแล้งก็สูบน้ำจากคลองชลประทานขึ้นไปเติมให้ร่องน้ำเนี่ยมันมีความชุ่มชื้นตลอดเวลาเกิดไฟป่ามันก็จะเป็นแนวป่าเปียกป้องกันไฟ
อ่า
ครับ
เราเรียกภาษาอังกฤษว่า wet fire break มันก็คือมันเบรกไฟ
Wet fire break ใช่ใช่
อืมอืม
คือป่าเปียกป้องกันไฟเนี่ย มันในหลวงใช้คำว่า wet fire break มันก็แปลตรงตัว wet แปลว่า
เปียก
ความชื้นความเปียกไฟก็ไฟเบรกก็คือการป้องกันใช่ไหมครับ
อ่า ครับครับ
แต่นี้มันเป็นอย่างที่หนึ่งแล้วก็คือปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างตามแนวคลองน้ำที่มีอยู่ตามแนวป่า อย่างที่สองก็คือสูบน้ำจากคลองชลประทานแล้วก็ทำเป็นร่องน้ำเล็กๆๆให้มันมีความเชื่อมให้เป็นป่าเปียก
ครับ
วิธีการสร้างป่าเปียกอย่างที่สามคือปลูกไม้โตเร็วเมื่อกี้เนี่ยข้อหนึ่งเนี่ยมันเป็นป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างแต่มันอาจจะโตช้านะครับในหลวงก็บอกว่าให้ปลูกไม้โตเร็วเช่นไม้ไผ่
ครับ
แล้วก็พวกขี้เหล็กสะเดาอะไรพวกนี้แล้วก็กระถิน พวกนี้ระยะแรกมันจะโตเร็วมันก็รากมันก็จะเก็บน้ำไว้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
ทำให้ร่องน้ำเนี่ยมีเก็บน้ำได้ตลอดปีแล้วก็แนวร่มเงาของป่าโตเร็วเนี่ยก็จะช่วยป้องกันไม่ให้แดดส่องทำให้เกิดการระเหยอย่างรวดเร็ว
ครับ
อันนี้เป็นวิธีที่สาม วิธีที่สี่ก็คือในหลวงรับสั่งว่าป่าเปียกวิธีที่สี่ก็คือฝายชะลอความชุ่มชื้น
อ่า
ภาษาอังกฤษในหลวงเรียกว่า check
เช็คแดมเช็คแดม
dam นะครับก็คือการเบรกน้ำ ก็คือภาษาไทยก็ถ้าใช้ง่ายๆเรียกว่าฝายชะลอความชุ่มชื้น
ครับ
คือพูดง่ายๆว่ามันมีเวลา ให้ขุดเป็นร่องน้ำเล็กๆๆๆๆๆๆไว้ นะครับแล้วก็ตามร่องน้ำที่เราขุดเนี่ย ก็มีวิธีการไอ้ฝายชะลอความชื้นเนี่ยมีวิธีการทำสามวิธีก็คือถ้ามีความลาดชันน้อยเนี่ยความลาดชันน้อย ก็เป็นฝายชั่วคราวก็คือใช้เศษไม้ไผ่เศษไม้เศษอิฐในป่าเนี่ยพอขุดเป็นร่องแล้วก็
อ่า
มาสร้างฝายเพื่อเก็บน้ำไว้ก็จะเกิดเป็นป่าเปียก
อ่ามีภาพ
เน้นความลาดชันน้อยทีนี้ความลาดชันปานกลางก็เรียกว่าฝายกึ่งถาวร
ครับ
ก็ใช้ก้อนหินแล้วก็เอาปูนมาช่วยโบกโบกโบกให้ก้อนหินยึดติดทำเป็นฝาย
อ่า
ฝายประเภทที่สามก็คือฝายประเภทที่สามก็คือเป็นฝายที่มีความลาดชันสูงอันนี้แรงปะทะของน้ำจะสูงก็ใช้เป็นฝายถาวรโดยใช้ซีเมนต์โบกเป็นฝายครับ
ครับ
เนี่ยฝายเนี่ยก็มีหน้าที่คือเวลาฝนตกเนี่ยแทนที่น้ำมันจะไหลจากที่สูงหาที่ต่ำและแห้งไปหมดตามร่องน้ำ ทีนี้พอเรามีฝายเบรกเอาไว้มีฝายชะลอความชุ่มชื้นมันก็จะมีความชื้นตามตลอดเส้นทางน้ำไม่ให้น้ำก็จะไม่แห้ง ตามร่องน้ำต่างๆที่เวลาฝนตกแล้วฤดูแล้งก็จะมีน้ำเก็บไว้ตามฝายตามฝายตามฝาย
ครับ ครับ
เมื่อเกิดไฟป่านี่ก็จะเป็นตัวป้องกันเป็นป่าเปียกวิธีที่4ที่ในหลวงรับสั่งให้ทำ
ตัวเบรก อืมครับครับโดย
วิธีที่ครับที่มีอะไรครับ
อ่า วิธีที่5ครับวิธีที่5ต่อ
วิธีที่5โดยการสร้างภูเขาป่าโดยค่อยๆปล่อยน้ำให้ไหลพึงลงสู่ดินอันนี้คือในป่าบางทีมันจะมีเป็นตาน้ำที่หมี
ครับ
มันเป็นน้ำผุดออกมาก็เกิดจากป่ารากต้นไม้ที่มันเก็บน้ำไว้ฤดูแล้งมันก็จะค่อยๆเป็นตาน้ำไหลมาแล้วก็จากตาน้ำเราก็ขุดเป็นร่องน้ำเล็กๆขุดเป็นร่องน้ำเล็กๆแล้วก็ทำเป็นฝายก็ได้หรือไม่ทำเป็นฝายก็ได้ขุดเราก็เพิ่มป่าโดยขุดเป็นร่องน้ำเล็กๆจากตาน้ำให้มันกระจายทั่วทั้งภูเขาก
ครับ ครับ ครับ
็จะเป็นป่าเปียกแล้วถ้าทำเป็นฝายรอความชุ่มชื้นด้วยยิ่งดี
ครับ
อันนี้ก็คือการเป็นป่าเปียกอย่างที่5ครับ
ครับครับมันมีเรื่องหนึ่งนะครับที่พระองค์ท่าน บอกว่าต้นกล้วยเนี่ยมันคือกำแพงกันไฟอยากให้พี่ปัญญาอธิบายหน่อยว่าต้นไม้วิเศษนี้เนี่ยมันขึ้นเร็วและมันเป็นกำแพงกันไฟยังไง
อันนี้เป็นวิธีที่6พี่หมีวิธีที่ 6ก็คือในหลวงรับสั่งว่าให้ปลูกต้นกล้วยเป็นแนวห่างกัน2
ครับ
เมตร
ครับ
เพราะกล้วยเนี่ยรากจะมีความชื้นต้นมีความชื้นถ้าเราปลูกห่างกันทุก2 เมตรเนี่ยในแนวป่าโดยเฉพาะเรามี5วิธีเมื่อกี้ใช่ไหมครับทำให้เกิดป่าความชุ่มชื้นแล้วกล้วยก็เจริญเติบโตได้ดีและกล้วยเนี่ยรากกล้วยเนี่ยจะเก็บความชื้นต้นกล้วยเก็บความชื้นก็เป็นป่าเปียกวิธีที่6คือเวลาเกิดไฟป่าต้นกล้วยนี่มันเปียกน้ำชุ่มน้ำมันก็จะป้องกันความรุนแรงของไฟป่าอันนี้ก็เป็นวิธีที่6ของป่าเปียกกันไฟ
ครับ เห็นภาพที่พี่กุลส่งมาให้นะครับภาพภูเขาสองลูกวันเวลาหนึ่งมันยัง หญ้าเขาเรียกว่าต้นไม้ยังไม่ขึ้นแป๊บเดียวมันก็ขึ้นเขียวและอยากให้ขึ้นภาพเปรียบเทียบนะครับพี่กุลใช้เวลานานไหมครับที่จะเปลี่ยนภูเขาลูกนี้
ค่ะอันนั้นก็คือขั้นตอนตามแนวพระราชดำริเลย
ครับ
อันดับแรกคือ ต้องทำแนวร่องน้ำก่อนค่ะ
อืม
ใช้แนวร่องน้ำก็คือเป็นการจัดการน้ำ ไม่ใช่ เป็นการจัดการน้ำนอกระบบชลประทาน
อ่า
เป็นการจัดการน้ำด้วยตัวเองของชาวบ้านเองแล้วน้ำนั้นก็คือน้ำที่มาจากฟ้าน้ำจากธรรมชาติ
อ่า น้ำจากฝนจากฟ้า
ทำยังไงก็ได้ค่ะมีหลักการไม่อยู่ 2-3 เรื่องใหญ่คือหนึ่ง
ครับ
ต้องหยุดเผา หยุดใช้สารเคมีแล้วก็หยุดการชะล้างหน้าดินต้องรักษาหน้าดินไว้ในพื้นที่
อืม ครับ
และเก็บน้ำในพื้นที่ให้ได้มากที่สุดอันนี้ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นจุดเริ่มของการทำให้เกิดป่าเปียกก็ขุด
อ่า
เราขุดแนวตามแนวความลาดชันของพื้นที่นะคะ แนว contour ค่ะ
ครับนี่นี่
แล้วเพื่อให้น้ำมันไหลลงมาก็จะหล่นลงมาในร่องน้ำพร้อมๆกับท็อปซอยหรือปุ๋ยทั้งหลายแหล่ที่มาจากหน้าดินค่ะเท่ากับเก็บในร่องนั้นก็จะมีทั้งน้ำทั้งปุ๋ย
อืม ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็ปลูกต้นไม้ตามแนวร่องน้ำใช่ไหมคะ
ครับ
ป่าเปียกก็คือปลูกต้นไม้แนวร่องน้ำ
ครับ
ซึ่งตามหลักการเนี่ย จะใช้น้ำจาก ชลประทานหรือในระบบเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้บนภูเขาแบบนี้ที่ทำคือต้องจัดการน้ำแบบที่ว่านี้นะคะ
อืม ครับ คือใช้น้ำ
ทีนี้ปลูกอะไรค่ะปลูกอะไรก็ปลูกต้นไม้ที่มันยึดดินต้นไม้ยึดดินดีที่สุดในโลกก็คือแฝกค่ะ
ใช้ แฝก
ปลูกแฝก ก็ต้องยึดทั้งดินยึดทั้งอุ้มน้ำแล้วก็ยังช่วยเรื่องสารเคมีด้วย
อืมครับ
แล้ว ก็แฝกแล้วก็แฝกก็จะเป็นแนวป้องกันที่ยึดความชื้นไว้แล้วก็ หลังจากนั้นก็มีต้นไม้อะไรที่โตเร็วและสร้างความชื้น ในภาพที่ส่งให้พี่หมีดูที่มีต้นกล้วยในพื้นที่แห้งๆนะคะ
อา อืมๆ
ต้นกล้วยเนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษนะอุ้มน้ำอุ้มความชื้น
ครับ
และยังเป็นที่เลี้ยงให้ต้นไม้อื่นที่ต้องการความชื้นได้อีก ระหว่างกล้วยเราก็ปลูกต้นไม้เข้าไป เราเรียกว่าป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างใช่ไหมมันจะมีได้ทั้งอาหารได้ของใช้ได้ไม้ในอนาคตเอามาสร้างบ้านเป็นไม้เศรษฐกิจก็ได้ท
อา ครับ
ี่สำคัญที่สุดคือเราได้ป่าถาวรค่ะ ป่าถาวรในเมื่อคนจะอยู่กับตรงนี้ได้อย่างถาวรแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นป่า
อืม
ค่ะ
ครับครับ
แล้วก็
พี่กุลครับบนยอดผมเห็นหลุมขนมครกใหญ่ๆนะครับ บนยอดเนี่ยมีหลุมขนมครกใหญ่ๆเพื่อเก็บน้ำจากฟ้าเนี่ยก่อนหน้านี้ไอ้หลุมขนมครกนี้ชาวบ้านเขาเอาหลุมนี้ใส่น้ำฉีดยากันเลยฮะใช่ไหม
ว่าหลุมนั้นเป็นหลุมที่ค่ะมันเป็นพื้นที่เราเห็นเนี่ยไม่ใช่ยอดสูงสุดของดอยตรงนี้นะคะ
อา
มันจะสูงต่ำจากยอดสูงสุดประมาณสัก 40-50 เมตรค่ะ
ครับ
ตรงนี้ก็จะมีน้ำประปาภูเขาเล็กๆค่ะเป็นท่อเล็กๆลงมาแล้วขุดหลุมไว้ตรงกลาง
อืม
ภูเขาลูกเล็กของเราเนี่ย
ครับ
แล้วก็ใช้ที่นี่เป็นที่ผสม ยาฆ่าหญ้า
อ๋อ
สารเคมีที่อยู่เพื่อพ่นภูเขาลูกนี้เพื่อทำลายหญ้าเนาะ
สมัยนั้นนะฮะสมัยก่อน
นั่นนะคะ ใช่ค่ะเราก็เลยใช้หลักการเนี้ย ในเมื่อมันเป็นหลุมน้ำอยู่แล้วเนี่ยเป็นหลุมที่น้ำมาถึงอยู่แล้วเราก็ขุดให้มันเป็นหลุมใหญ่ขึ้นแล้วก็ใช้เป็นไม้ไผ่ทำเป็นเหมือนโอ่งสมัยก่อนนะคะ
อืมครับ
เก็บน้ำแล้วก็ให้น้ำมันไหลลงมาตามร่องน้ำเดิมที่อยู่สูงกว่านี้แล้วก็
ครับ
ให้น้ำมันล้นเป็นตัว เพิ่มความชื้นไปตามร่องที่เราขุดไว้นะคะ
นี่เห็นแล้วเห็น
ค่ะ
เขาเรียกว่า หลุมขนมครกใหญ่ๆที่พี่กุลสร้างไว้เพื่อเก็บน้ำจากฟ้านะฮะ
ค่ะ
อืมอืมแล้วก็
ไม่ใช่จากฟ้าค่ะนี้น้ำจาก
น้ำ
ร่องน้ำที่อยู่สูงขึ้นไปในกรณีที่น้ำจากฟ้าเนี่ยเราจะเก็บในร่องคลองเล็กๆคลองไส้ไก่ที่เราปลูกที่เราขุดไว้ค่ะ
ครับ คลองไส้ไก่ครับครับ อ๋อแสดงหลุมนี้เราก็ต่อมาจากหลุมไอ้ดอยใหญ่อีกทีหนึ่ง
แต่ถ้าน้ำ จากหลุมเนี่ยคือพื้นที่ที่เนี่ย ในกรณีที่เป็นหลุมขนาดใหญ่ที่เราทำเป็นแท้งน้ำไม้ไผ่เนี่ยนะคะ
อื
จะต้องทำในกรณีที่เรามีต้นทุนอันแรกคือมีแหล่งน้ำ
ม ครับ
ไหลผ่านตรงบริเวณนี้ทั้งปี
อืม
เป็นน้ำจากภูเขาเป็นร่องน้ำเล็กๆเนี่ยค่ะ
ครับ
อันนี้เพียงแต่ว่าเราไม่ได้มีที่เก็บไว้
อ่า
ปล่อยให้มันไหลผ่านเลยไปเราจะใช้งบประมาณของส่วนตัวของภาครัฐมาสร้าง
อ่า
แท้งเก็บน้ำขนาด100,000 ลิตรเนี่ยก็ทำไม่ได้แต่ถ้าเราใช้ภูมิปัญญาใช้แรงงานชาวบ้านใช้ไม้ไผ่แบบคนสมัยก่อนที่จะทำที่เก็บน้ำไว้ตามวัดป่าเนี่ยเราก็สามารถทำที่เก็บน้ำขนาดใหญ่ได้อย่างเงี้ยค่ะใช้ไม้ไผ่
อืม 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 ครับ ครับ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News1 ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News1 ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News1 เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ